ความในวันนี้ ทำให้พวกเราเห็นว่าการรู้จักพระคัมภีร์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ แต่การที่จะ นำพระคัมภีร์มาปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ถ้าเรารู้พระคัมภีร์มากมายจนขึ้นใจจนทั้งเล่มเลยก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ได้นำมาปฏิบัติ ก็ไร้ผล เพราะ การ ปฏิบัติตามพระคัมภีร์ ก็คือการรู้จักน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแล้วก็ตอบสนองนะครับ ในวันนี้ก็ขอพูดเรื่องของการอ่านพระคัมภีร์เนี่ย ก็มีนักพระคัมภีร์อยู่4คน มาเถียงกัน ว่าจะใช้หนังสือพระคัมภีร์เล่มไหน ที่ เป็นหนังสือที่ถูกต้องที่สุดและก็มีความหมายที่สุด คนนั้นก็พูดอย่างนั้นคนนี้ก็พูดอย่างนี้คนที่สามก็พูดอีกแบบหนึ่ง ว่า เขาเห็นว่าหนังสือที่ควรจะใช้นั้นเป็นอะไร เพื่อจะได้บอกกับคนอื่นว่าเขากำลังอ่านหนังสือพระคัมภีร์ที่ใครแปลแล้วก็พิมพ์ที่ไหน ส่วนคนที่สี่นั้นหลังจากฟังแล้วก็บอกว่า ผมน่ะชอบพระคัมภีร์ของแม่ผมมากที่สุด ทุกคนก็ตาโต แม่ของเขาเนี่ยเป็นแม่ค้าเนี่ย เขาจะเก่งอะไรในเรื่องพระคัมภีร์แล้ว แล้วเขาพูดแล้วก็อธิบายต่อไปว่า แม่ของผมเนี่ยนะ เธอได้แปลพระคัมภีร์ แล้วก็มาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้ผมเนี่ยมั่นใจว่า พระคัมภีร์นั้น เป็นพระคัมภีร์ที่ สามารถนำมาปฏิบัติได้ดีที่สุดเพื่อความดีของโลก ใช่ครับพระคัมภีร์นั้น เป็นหนังสือที่ ถ้าพวกเรา ไม่จับเลย ไม่อ่านเลย พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้พูดกับเราเลย แต่ถ้าหากว่าเราอ่านพระคัมภีร์ อย่างน้อย พระคัมภีร์ที่พวกเราจัดพิมพ์ในมิสั่งนี่นะครับ แล้วก็นำมาปฏิบัติ นั่นต่างหากที่ทำให้เราผู้ปฏิบัติมีความสุขใจ และผู้ที่ได้พบกับเราเนี่ยก็จะเห็นว่า นี่คนนี้มีพระคัมภีร์เดินได้ คือเขาปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า ตามที่พระคัมภีร์สอน ก็เลยมีคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ ฉันเนี่ยนะ อ่านพระคัมภีร์มา แต่ว่า ฉันไม่ได้อ่านแบบ เอามาอวดกัน เพียงแต่บอกว่ามีตอนหนึ่งที่ ฉันอ่านแล้วประทับใจ6 ปีแล้วที่ฉันยังทำอะไรไม่ได้เลย ในการปฏิบัติตามพระคัมภีร์ตอนนี้ ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่ว่า พระคัมภีร์เนี่ยทำไมไม่ผ่านทางเราบ้างเลยไปหาคนอื่น ข้อความนี้ก็คือว่าข้อความที่เขาบอกว่าเขาอ่านพระคัมภีร์นั้นก็คือว่า ทำไม เธอไปเห็นฝุ่นในตาของคนอื่นและทำไมไม่เห็นท่อนซุงในตาของตัวเอง เนี่ยทำให้เขาพยายามชนะตนเองอยู่ตลอดเวลาเพราะแต่ละวันนี้เขามองเห็นแต่ เขาไม่มองเห็นแต่ท่อนซุงในตาของคนอื่นทั้งที่เขามีฝุ่นนิดเดียว และตัวเองที่ มีท่อนซุงอยู่ในตากลับมองเห็นว่าไม่มีเลยเนี่ย ทำให้เขาก็ไม่มีความสุข อยู่กับใครก็ไม่ได้ ดังนั้น6 ปีแล้วที่เขาอ่านพระคัมภีร์อันนี้ทุกวันทุกวันแล้วก็ขอพระเจ้าโปรดให้เขาเนี่ย ได้เห็นท่อนซุงในตาของตนเอง แล้วก็แก้ไขความบกพร่อง แล้วก็สามารถที่จะอยู่กับคนอื่น เขามีเพื่อนเยอะแยะ แต่ไม่มีใครอยากจะเป็นเพื่อนของเขา ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบติเตียน ชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบด่าคนอื่น ก็ขอให้พวกเราได้อ่านพระคัมภีร์และขอให้พระคัมภีร์ ได้ออกมา ในตัวของเรานี่ออกมาเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นกระดูกของเราสำหรับ ที่เราจะ ปฏิบัติและเราก็จะได้มีโอกาสได้รับความรอดตลอดนิรันดร ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ